ที่สุดรอมาตั้งนาน กระทรวงการต่างประเทศเขมรถึงออกแถลงการ แล้วก็ มีความขัดแย้งกับประเด็นของ ที่มีการแถลงของประเทศตัวเองก่อนหน้านี้ด้วยเดี๋ยวไล่ให้ดู เดี๋ยวจะมีเรื่องอื่นด้วยการบ้านการเมืองนี่ก็สำคัญ ไหน ฝนตกหลายพื้นที่แล้วใช่ไหม ฝนตกแต่เช้าเลยลุงยุทธ พิธามาไหม มีใครไปบอกอะไรไม่มีเนี่ย อ่านหนังสือได้มาแล้วกำลังทยอยอ่านอยู่ มันมีประโยคที่ ได้ทราบนะว่า ไอ้น้องไบร์ทถือมาหน่อยสิ ได้ทราบว่าวันที่ หมดโอกาสเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ย ลูกสาวลงไปนั่งร้องไห้แล้วนั่นน่ะน้องพี่พิมพ์อ่ะ มา กระทรวงต่างประเทศของไทยทำอะไรไปแล้วบ้างเกี่ยวกับกัมพูชา อาจจะมีการประท้วงเป็นลายลักษณ์อักษร แล้วก็ประนามแล้วออกแถลงการ ได้แถลงการประนามกัมพูชา แล้วก็จะเชิญทูต จากหลายประเทศมารับฟังข้อเท็จจริง คือการต่อสู้กับกัมพูชาเนี่ย ไม่ใช่การใช้กำลังไม่ใช่ด้วยอาวุธ เราเป็นประเทศใหญ่ ขืนไปทำอย่างนั้นเนี่ยเข้าทางเขาเขายั่วสุดชีวิตอยู่แล้ว ทุกรูปแบบ สิ่งที่ต้องทำก็คือการฟ้องต่อประชาคมโลก ว่าผู้นำประเทศเขาเป็นยังไง หลังสุดถึงขนาด ใช้กับระเบิดซึ่งตัวเองไปลงนามในภาคี ออตตาวา แล้วก็ทำซะเอง นอกจากไม่เก็บแล้วยังวางด้วย หลักฐานเนี่ยปรากฏชัดเจน ข้อเสนอของคุยโรจน์ลักษณาดีสอนถึงน่าสนใจว่า น่าจะต้องเชิญ องค์กรที่เกี่ยวกับทุ่นระเบิดระหว่างประเทศสากล เข้ามาตรวจสอบในพื้นที่เลยเอากันชัดๆท่านผู้ชม ข้อมูลสำคัญที่เดี๋ยวจะแจ้ง ข้อมูลก็คือเราไม่มี กับระเบิดชนิดนี้ในระบบคลังอาวุธของกองทัพไทยไม่มี แต่มันมีในกัมพูชา มันมีในกัมพูชา เดี๋ยวจะไล่ให้ดูรอก่อน นี่ คือกัมพูชาเนี่ยเขามีทุ่นระเบิด PMN2 ไว้ในครอบครอง มีหลักฐาน มีหลักฐานด้วย มีในครอบครองเนี่ยท่านผู้ชม เอกสารของตัวเองเลย แฉออกมาโดย Army Military Force ซึ่งเป็นเพจเอกชนนะ เป็นเอกสารบ่งชี้เลยข้อมูล 31 ธันวาคม 2024 กัมพูชายังคงครอบครองทุ่นระเบิดไว้เป็นจำนวนมาก ซึ่งในหนึ่งจำนวนนั้นคือ PMN2 ตัวเองก็มีไว้ในครอบครอง ของไทยเนี่ยไม่เคยมี แล้วใครจะวาง ใจเย็นๆแต่อย่างที่บอกไป การสู้กับประเทศนี้ ไม่ใช่สู้กับผู้นำประเทศนี้ ต้อง ใช้ความเป็นผู้ใหญ่ แล้วก็ ใช้คำว่าอะไร ปฏิบัติการกับนานาชาติ ท่านผู้ชม เหตุการณ์นี้ทำให้เห็นว่าประเทศนี้ผู้นำประเทศนี้เชื่อถือไม่ได้อย่างไร แถลงการล่าสุด ผมก็จะว่าประชาชนบางท่านอาจจะใช้คำว่าตอแหล แต่คงไม่ตรงกับข้อเท็จจริงอย่างที่ว่าเนี่ย อะไร สั่งอาหารเหรอ ฮะ
<laughs> ทำไมพี่ยุทธทราบอะคะ
ทำไมจะไม่ทราบล่ะ
เพราะว่าวันนี้ร้านไม่เปิดหลายร้านก็เลยคิดกันอยู่ว่าทานอะไรพี่ยุทธทานอะไรดีคะ
ฮะ อะไรนะ
เอาสั่งกับข้าวกันอยู่อะคะ
ไม่รู้ นี่มือที่สามไงสรยุทธนี่ กับระเบิดนี่ยังคิดว่าจะมีมือที่สามไปวางเหรอ
มันมีแค่สองมือนะ <laughs> มือหนึ่งกับมือสอง
ใคร
ไม่มีมือที่สามหรอก
ตายสงสัย จะมีการเข้ามาแทรกแซงในนี้ซะแล้วน้อง คือดิ้นยากไงจะบอกไทยวางเองเราไม่เคยมีในสารบบ เอามีแต่ของเขามีในสารบบคลังของเขาเขารายงานตัวเองเลยว่าเขามี
มี ค่ะ มี
PMN2 เนี่ย
เราอะไม่มี
เลยจะโยนมือที่สามเหรอ ฮะ หนังสือคุณพิธาอยู่ไหนน้องยังไม่เอากลับไปใช่ไหม
หนูเอากลับไปแล้วค่ะเมื่อวานนี้ หนังสือคุณพิธา เอ๋ยพี่ยุทธก็เอากลับไป
ก็ไปอ่านไง
ใช่ค่ะหนูก็เอากลับไปอ่านเหมือนกัน
แต่บังเอิญว่ามันต้องทำอย่างอื่นไปพร้อมกันชีวิตพี่นี่มันลำบากนะ หมาแมวเงี้ย ตอนนี้เนี่ย และคือนอกจากจะให้อาหารเก็บขี้แล้วนะ ต้องให้เวลากับมันด้วยนะ
<laughs> อ๋อไม่ใช่อะไรติดหลังไว้ค่ะไอ้นี่ป้ายเสื้อผ้า <chuckles> ชุดของน้องสไตลิสต์ค่ะ นี่คุณผู้ชมถามอะไรติดหลัง <laughs> ป้ายของชุดค่ะ ของน้องสไตลิสต์
พี่ยุทธให้รบกับเขมรเถอะอย่าให้ทั้งสองฝ่ายล้มตายอยากเห็นคนทั้งสองฝ่ายร้องไห้อย่าประชดอย่างนี้ คือ ไม่มีทางเลือกนั้นเลย ต้องย้ำท่านผู้ชม เราต้องมีสติ อ่านในประเด็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น การทำสงครามก็ไม่ใช่คำตอบเลย
อืม
เพราะประเทศมันไม่สามารถแยกออกจากกัน
ค่ะ
และเป็นเรื่องของผู้นำเขา
ค่ะ
ที่ก่อเหตุเนี่ยท่านผู้ชม เราจะรู้สึกทุกอย่างได้ทุกประการแต่จะต้องไม่นำสู่การที่จะบอกว่าลบเลย ไม่มีทางเลือกนี้ต้องใช้ว่าไม่มี
อืม
ต้อง คือทำแบบนั้นเนี่ยข้อที่หนึ่ง มันสูญเสียซึ่งไม่ควรจะสูญเสียแต่สำคัญกว่าคือเขาลากเราไปในเกมของเขาไง
ค่ะ
ยกเว้นว่าถ้าเกิดจู่ๆยิงเข้ามาหรือบุกเข้ามาอันนี้เนี่ยอีกเรื่องหนึ่ง
อืม
แล้วก็ต้องอยู่ในขอบเขตด้วย
ค่ะ
เพราะ เราอยู่ในการเอาชนะผู้นำประเทศนี้คือการ เอาชนะด้วยกฎกติกา รวมถึง ประชาคมโลก การเอาชนะตรงนี้ไม่ใช่การเอาชนะด้วยการรบการทำสงครามการใช้อาวุธเพราะนั่นคือการเข้าทางของเขา
อืม
เขาไม่คิดหรอกผู้นำเขาอ่ะ จะมีคนบาดเจ็บล้มตายยังไงเขาผ่านมาเยอะแล้ว แต่เราต้องคิด เพราะฉะนั้น ไม่ปลุกกันกระทั่งไปถึงขนาดนั้นนะไม่เอาจริงๆ แต่ด่าไหมควรจะด่า อันนี้เราในฐานะคนไทยไม่ใช่ในฐานะสื่ออันนี้เป็นรายการส่วนตัว ใช่ไหม <laughs> เดี๋ยวใจเย็นเดี๋ยววันนี้จะเอาเรื่องอื่นสักหน่อย คือคนไทยเรานี่ก็ใจร้อนไง จริงๆ ก็ด่าฝั่งไทย นี่ทำไปทำมาแม่ทัพภาคที่สองเคยเป็นฮีโร่ตอนนี้ก็โดนวิจารณ์อีกว่านี่การตอบโต้ในการร้องเพลงชาติเหรอ คือ จะให้ทำยังไงบุกเข้าไปไม่ได้
อืม
มันเอาใจกันอย่างนั้นไม่ได้ท่านผู้ชมฮะ คือ การเอาชนะก็คือการเอาชนะ แบบที่เอาชนะด้วยกฎเกณฑ์กติกา ใช่ไหม
อืม
เอ๊ะข่าวแรกที่เรานำเสนอเรื่องอะไรนะ กฎเกณฑ์กติกาเหมือนกับสัญลักษณ์ซีเกมอ่ะ
อ๋อ โอลิมปิก เออ
โอซีเกม
ซีเกมซีเกมแต่เป็นสมาคมโอลิมปิกของเขา
สัญลักษณ์ซีเกมเนี่ย original ก็คือ original
คือ original
ส่วนเคลมก็คือเคลม
ค่ะ
พี่เชื่อว่าก๊อปผิด ก๊อปจนเคย
แต่พี่หนุ่ยเอกราชเชื่อว่าเขาทำขึ้นมา <laughs> คือโลโก้ซีเกมที่ไทยแลนด์ 2025 ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพอย่างเป็นทางการเนี่ยแนวคิดคือ play by the rules ค่ะ ก็คือการเล่นภายใต้กฎเกณฑ์ มันคือแนวคิดหลักแนวคิดนี้
คุณเอกราชคิดว่ารับกฎเกณฑ์ไม่ได้เลยไปคิดโลโก้เองเป็นเขาควายเหรอ
เพราะคุณเอกราชบอกว่าไม่รู้ว่าเพจปลอมกับที่ทางกัมพูชาเขาแถลงอันไหนมันมาก่อนมาหลังกัน
ทีมงานเราตรวจสอบแล้วว่ามันมีเพจปลอม เพจปลอมโอลิมปิกไทย
ใช่
ซีเกมอ่ะเอาเพจปลอมขึ้นมาดูนี่เห็นไหม
ซีเกมไทยแลนด์
ซีเกมที่ประเทศไทยจะเป็นเจ้าภาพเพจปลอม สังเกตดูเลย คนกดถูกใจแค่215คนติดตามแค่311นี่ ท่านผู้ชม
พี่ยุทธเชื่อว่าคือเขาไปก๊อปมาจากเพจปลอมใช่ไหมคะ
เพจจริงเนี่ยคือขวาเห็นไหม อย่างน้อยคนติดตามต้องหลักพันเพราะมันยังไม่ถึงอาจจะความคึกคักยังไม่มาก
อืม
นี่ไง โลโก้ชัดเจนเห็นไหม
อืม
นี่ ปรากฏว่า โอลิมปิกกัมพูชา ไปคว้าเอาโลโก้ของเพจปลอมมาใส่ นี่
<laughs> ก๊อปผิดหรือตั้งใจ
ฮะ
เพราะมันเป็นโลโก้นี้ค่ะ ลักษณะคล้ายๆ ควาย
เอาโลโก้ที่ถูกต้องก่อนน้อง
อ้าว โลโก้ที่ถูกต้อง
อธิบายให้ฟังกันชัดๆตรงนี้เลย
คือถ้าจะอธิบายเนี่ย
เข้าใจไหมว่ากฎเกณฑ์กติกา มันคืออะไร
Play by the rules อย่างที่บอกอะค่ะ แนวคิดของโลโก้ก็คือการเล่นภายใต้กฎเกณฑ์ ได้รับแรงบันดาลใจมาจากกฎกติกาและวินัยในเกมกีฬาค่ะ
อืม อืม
ใช้ความคิดสร้างสรรค์และกลยุทธ์เอาไปคือนำตัวเองเอาไปสู่ความสำเร็จได้ แม้จะอยู่ในกรอบที่กำหนด
อืม
ถ้าดูรูปแบบโลโก้เนี่ยลายเส้นมาจากกรอบเขตสนามกีฬา
เห็นไหม
กรอบเขตของสนามกีฬาผสานกับลวดลายกริดจากศิลปะไทยดั้งเดิม เขาบอกให้ลองจินตนาการถึงเส้นลู่วิ่ง เส้นขอบสนามฟุตบอล ซึ่งมันมีทั้งเส้นตรงและเส้นโค้ง
เห็นไหม
เอามาผสานกับลายสามเหลี่ยมทรงจั่วแบบศิลปะไทย ผลลัพธ์ก็คือรูปทรงที่มันสะท้อนถึงความสมดุลระหว่างกฎเกณฑ์และความงามของศิลปะไทย
อืม
โลโก้ที่ได้มันก็เลยจะมีลักษณะเหมือนกับลู่วิ่งที่มันโค้งตัดกันค่ะ กลายเป็นรูปทรงจั่วสามยอด
และ
คล้ายๆกับคบเพลิงที่ลุกโชติช่วง
นั่น
ส่วนตัวอักษรคำว่าไทยแลนด์เนี่ยก็ได้รับแรงบันดาลใจจากลายเส้นลู่วิ่งและเส้นขอบสนามเช่นเดียวกัน
ส่วนที่โอลิมปิกกัมพูชา ใช้โลโก้เอามารายงานความคืบหน้าของการเตรียมนักกีฬาเข้าร่วมซีเกม ไปดูเถอะ ตามข่าว
เขา
เขาควาย
เป็นโลโก้รูปสัตว์ชนิดหนึ่ง คล้ายๆกับควาย
ไม่วัวก็ควายไม่ก็กระทิง
แล้วเขาก็ย้ำตอนที่เขาโพสต์นะคะว่านักกีฬาเขาต้องทำงานต้องทำผลงานให้ได้ดีกว่าซีเกมส์ 2023 ที่เขาเป็นเจ้าภาพ
คือมันคงไม่ถึงขนาดหรอกเราเป็นเจ้าภาพ ปีนี้
ปีนี้เราเป็นเจ้าภาพก็เลยจะแข่งไงคะว่าเขาต้องทำผลงานให้ได้ดีนะดีกว่าตอนที่เขาเป็นเจ้าภาพ
ไม่ใช่หมายถึงเราเป็นเจ้าภาพเราก็ต้องเป็นคนออกแบบโลโก้
ก็เลยไม่รู้ว่าไปก๊อปมาผิดหรือ
คงไม่ถึงขนาดไป คิดโลโก้ขึ้นมาเองหรอก ใช่ไหม พี่เชื่อว่าก๊อปผิด
ไปก๊อปจากเพจปลอม
เสียชื่อนักก๊อปหมดเลย ฮะ <laughs> ท่านผู้ชมรอก่อนรอก่อนใจเย็น ใจเย็น กีฬามันคือกฎกติกาและมารยาท
ค่ะ
เข้าใจคำว่าน้ำใจนักกีฬาไหม กฎก็คือกฎ วินัยเกณฑ์ก็คือเกณฑ์อ้าว